เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะนิสสัน SUNNY SALOON สีสันสวยเงาฉ่ำเลยกับราคาเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานเลยครับไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางกันได้สบายภายในก็ยังสวยเช่นกันครับบอก สวยงามสภาพดีสะอาด clean เลยครับทั้งข้างหน้าข้างหลังเกียร์ออโต้ด้วยกระจกไฟฟ้าครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยครับเกินคุ้มครับเครื่องแน่นๆห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ รถปี เก้าหก ตัวท็อปกระจกไฟฟ้าพร้อมใช้เกียร์ออโต้เล่มชุดโอนครบภาษี หกหก ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับมาชี้เป้าและซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ